ท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและท่านผู้รับชมผู้รับฟังที่ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าว ร่วมกันนะครับหน่วยงานภายใต้ศูนย์อำนวยจะ หลีกเลี่ยงการจัดเก็บภาษีรายได้นะครับเป็นจำนวนเงิน ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากนะครับน่าจะเป็นจำนวนเงินที่ สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับคือมีการเรียกรับเงินถึง3,200,000 บาทจากเจ้าหน้าที่นะครับ พฤติการก็คือเจ้าหน้าที่รายนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่เขต แล้ว เจ้าหน้าที่คนนี้มีหน้าที่และมีอำนาจในการประเมินภาษี แต่ก็ไม่ได้ใช้หน้าที่ในทางที่ถูกต้อง กลับไปเรียกรับผลประโยชน์จากผู้เสียหายในกรณีนี้ นะครับจนเป็นที่มาที่ไปว่าเราได้เข้าบังคับใช้กฎหมายในวันนี้นะครับ ทางผู้เสียหายในเรื่องนี้ก็เองก็ดีนะครับท่านได้มาให้ข้อมูลให้เบาะแส ให้ความร่วมมือทุกอย่างจนเจ้าหน้าที่ของเราสามารถเข้าบังคับใช้กฎหมายในวันนี้ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ ผม ไม่ทราบว่าจะอธิบายคำพูดหรือจะบอกว่าอย่างไรถูกนะครับว่าเจ้าหน้าที่รายนี้ อุกอาจมากนะครับ ใช้ รถยนต์ของทางราชการ ไปทำความผิด ซึ่งตนเองนั้นก็มีอำนาจมีหน้าที่ แต่ก็ยัง นำรถยนต์ของทางราชการ ไปร่วมในการกระทำความผิดด้วย แล้วตัวเขาเองซึ่งอยู่ในเวลาราชการก็กระทำความผิดเองด้วย สิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่ สะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่า วันนี้เรื่องของการทุจริต เรา ต้องร่วมมือกันแก้ไขเดี๋ยวขอเชิญทางท่านผู้บังคับการจรูญเกียรติปานแก้วนะครับท่านผู้บังคับการปปปซึ่งเป็นหัวหน้าคณะในการเข้าบังคับใช้กฎหมายในวันนี้ชี้แจงในรายละเอียดอีกทีนึงนะครับและตามด้วยทางท่านเทพสุขบวรโชติดารานะครับท่านเลขาธิการปปง
ช่างภาพและสื่อมวลชนนะครับ ก็ขอนำเรียนว่าเรื่องนี้นะครับ ต้อง บอกว่า เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ร่วมกันวันนี้นะครับที่มาปฏิบัติวันนี้นะครับ มีข้อมูลข่าวสารนะครับมาจากปปทนะครับได้เข้ามาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเรียกรับทรัพย์สินกันนะครับ เอาข้อมูลเนี้ย มามอบให้กับบก.ปวป.นะครับ ในการสืบสวน เก็บข้อมูลหาข้อเท็จจริงพยานหลักฐานนะครับทางบก.ปวป.นะครับได้ประสานกับ เจ้าหน้าที่ปปช.นะครับและปปท.นะแล้วก็ปปง.รวมทั้งได้แจ้งไปยังกทม.นะครับ ในการแจ้ง เบาะแสเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ เราเนี่ยได้รับข้อมูลมาเนี่ยจากปปทเนี่ยก็ได้ร่วม เริ่มเก็บข้อมูลนะครับเริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่31มีนานะครับ มีนานะครับ เก็บเรื่อยมานะครับ จน เมื่อวันที่3 เมษายนนะครับก็มีการได้นำ เงินที่ ผู้เสียหาย มาลงประจำวันไว้เพื่อจะมอบให้กับเจ้าหน้าที่ของส เขต ราชเทวีนะครับที่มาเรียกรับนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เงินจำนวนที่เรียกรับเนี่ยมีถึง3,200,000 บาทนะครับจริงๆผู้เสียหายเนี่ย ยินยอมที่จะ จ่ายเงินให้มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ คิดมาเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแต่พฤติกรรมของ เจ้าหน้าที่เนี่ย พฤติกรรมที่ไม่มีการเรียกรับเงินเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อไป เอาเข้าหลวงนะครับแต่เขาจะเอาเงินตรงนี้ ไปใช้ส่วนตัวเอาไปเป็นของส่วนตัวนะครับซึ่งผู้เสียหายเนี่ยไม่ชอบพฤติกรรมตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับ จริงๆผู้เสียหายอยากจะจ่ายให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับตรงนี้ ก็นำไปสู่ว่า ในการจับกุมครั้งนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยพฤติกรรมก็คือ จะตั้งราคาภาษีสูงถึง40 กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการข่มขู่ผู้เสียหายเนี่ย ให้จ่ายถ้าไม่จ่ายก็จะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆซึ่ง มันเป็นการบังคับขู่เข็นเขานะครับเขาก็ผู้เสียหาย ยอมรับในสิ่งนี้ไม่ได้นะครับก็มีการเข้ามาร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ปปปนะครับก็ได้ร่วมกัน วางแผนนะครับในการ รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับตรงนี้ต้องชี้แจงว่าไอ้เงินที่เรียกรับเนี่ยมันเป็นหลักฐานอันหนึ่งนะครับที่จะเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะจับกุม เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ จริงๆความผิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ การเรียกจะรับแล้วนะครับแต่วันนี้ เพื่อให้ครบองค์ประกอบของความผิดเนี่ยเราก็ได้ร่วมกันวางแผนนะครับ ที่จะดำเนินการให้มันครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อเป็นพยานหลักฐาน นะครับ ให้ศาลรับฟังนะครับ ตรงนี้ ต้องขอชื่นชมนะครับ ทุกๆหน่วยงานที่ร่วมมือร่วมใจกันนะปฏิบัติหน้าที่นะครับจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ บก.ปปป.ก็จะทำการสอบสวน นะครับสอบสวน ใน30วันนะครับก่อนที่จะนำส่งปปช.เพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ ในส่วนของปปป.คงมีเรื่องชี้แจงตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอ ให้พี่สอนชัยผู้ช่วยเลขาปปช.
มาตรา3และ5ของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 นะครับในทางปฏิบัตินะครับทาง กองบังคับการปปปนะครับก็จะต้องมีการรายงาน นะครับตามระเบียบของรัฐมนตรีมาที่ปปงด้วยเพื่อให้ทางปปงไปตรวจสอบธุรกรรมหรือทรัพย์สินนะครับเราเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เราก็จะต้องไปตรวจสอบพฤติกรรมของเขาในอดีตที่ผ่านมานะฮะแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินหรือไม่อย่างไรถ้ามีพฤติกรรมตรงนี้ปรากฏชัดเจนขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของปปงที่จะต้องไป ตรวจสอบแล้วถ้าพบทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับ ก็จะต้องใช้กฎหมายฟอกเงิน ในการยึดอายัดทรัพย์สินต่อไป ถ้าเมื่อไหร่มีการกระทำความผิดลักษณะนี้นะครับก่อนหน้านั้นในต่างๆเราจะต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าพบว่ามีพฤติการฟอกเงินก็จะมีเรื่องของอาญาฟอกเงินด้วยนะครับอันนี้เป็นโปรเซสที่ปปงนะครับจะต้องมีการดำเนินการกรณีนี้นะครับเรามีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับผมคิดว่าเคสนี้นะครับก็น่าจะเป็นเคสที่ให้เห็นว่าหน่วยงานของรัฐนะครับทุกหน่วยงานนะครับมีการเอาจริงเอาจังครับภายใต้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะครับครับขอบคุณครับ
หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นปปชนะครับปปทปปงนะครับ บกปปปวันนี้เราร่วมมือกันนะครับในเรื่องของการบูรณาการการทำงานนะครับ เป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเรียกรับเงินอย่างที่ท่านผู้การท่านเลขาปปทได้แถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบแล้วนะครับพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับภายใน30วัน หลังจากนั้นก็จะส่งให้ปปช.ไปดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปนะครับก็ในชั้นนี้นะครับทาง อาจจะเป็นคณะกรรมการปปช.ท่านจะได้พิจารณานะครับว่า เมื่อรับเรื่องจากบก.ปปป.แล้วเนี่ยนะครับท่านจะส่งต่อกลับมาที่ ตำรวจให้ดำเนินการต่อตามมาตรา 61 หรือไม่อย่างไร หรือจะส่งไปที่คณะกรรมการปปท.เพื่อดำเนินการต่อนะครับ ก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่เราจะดำเนินการต่อไปนะครับ ก็ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า กรณีลักษณะอย่างนี้จริงๆปปช.เองก็รับเรื่องเข้ามาเยอะมีเบาะแสเข้ามาเยอะนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ประชาชนแม้กระทั่งภาคธุรกิจเองนะครับ วันนี้เขาไม่ทนเขาไม่ทำเขาไม่เฉยนะครับต่อการทุจริต ดังนั้นเนี่ยก็อยากวิงวอนนะครับ ไปถึงเพื่อนข้าราชการนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งทั่วไปผมเชื่อว่าเป็นคนที่ สุจริตนะครับ ก็มีส่วนน้อยที่กระทำการในลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านได้หยุดนะครับ การกระทำของท่านเนี่ยวันนี้หูตาของภาคประชาชนผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะร่วมมือกับภาครัฐนะครับ ขอบคุณครับ
ในนามท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครท่านได้ฝากกราบขอบคุณนะครับทางหน่วยงานนะครับที่ได้ร่วมมือในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปปช.ปปท.นะครับปปง.หรือว่าบก.ปปป.นะครับที่ได้ร่วมกันกำจัดเนื้อร้ายนะครับของทางกรุงเทพมหานครซึ่งทางท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครได้กล่าวย้ำมาตลอดนะครับว่าเรื่องนี้ท่านคงไม่ทนนะครับถ้าเกิดให้เกิดการทุจริตขึ้นในหน่วยงานของกรุงเทพมหานครและเคสนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างน่ากังวลเนื่องจากผู้ที่ถูกจับกุมเนี่ยเป็นระดับบริหารนะครับของสำนักงานเขตซึ่งต้องมีหน้าที่ในการดูแลในการสาธารณะในการบริการประชาชนนะครับแต่ว่ากลับมาทำใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตเสียเองเนี่ยนะสิ่งที่ทำให้เป็นตัวอย่างนะครับที่จะเรียนให้ทราบว่าต่อไปนี้นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่มี ข้าราชการลูกจ้างเนี่ยจำนวนเกือบแสนคนเนี่ยนะครับคงจะต้องตรวจตราและดูแลให้รัดกุมนะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นเนี่ยจะต้องตรวจดูนะครับให้แน่นอนนะครับในส่วนของคดีอาญานะครับหน่วยงานที่กล่าวไปก็คงดำเนินการในส่วนของการดำเนินการทางวินัยทางท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะครับพอดีท่านติดราชการในวันนี้ก็เลยมอบผมในฐานะที่เป็นผอ.สตท.นะครับปปท.ปปสปทของทางกทมเราเนี่ยนะฮะมาแทนนะครับท่านก็จะดำเนินการในวันพรุ่งนี้เลยก็คงจะย้ายนะครับเข้าไป เขาเรียกว่าอยู่สำนักงานปลัดนะครับแล้วก็ พักราชการนะครับพร้อมกับตั้ง กรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับกรรมการชุดนี้ต่อไปนะครับก็มีตามกฎกกเนี่ยก็คงดำเนินการได้ภายใน120 วันนะครับและถ้าเกิดมีเหตุอันควรว่าถ้าทำต่อไปก็จะใช้เวลาเนี่ยก็คงจะใช้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะทำกรณีเช่นอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกันทุกรายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นของกรณี ฝ่ายรายได้สวนหลวงนะครับ หรือว่าผอ.โรงเรียนเขตบางชันก็ตามนะครับ แล้วถ้าจะมีต่อไปอีกก็คงจะต้องโดนอะไรที่หนักไปกว่านี้นะครับ ท่านผู้ว่าบอกแล้วว่าท่านไม่ได้สงสารคนที่ถูกจับนะท่านสงสารครอบครัวนะครับ สงสารลูกเมียของคนที่ถูกจับมากกว่านะครับ ขอให้คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ว่าครอบครัวของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดท่านโดนจับในฐานะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งต้องดูแลมีหน้าที่ดูแลประชาชนจะกลับไป กดขี่ประชาชนเสียเองนะครับ ในกรณีนี้ซึ่งจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทางหน่วยงานของทางสปทแห่งชาติเนี่ยมาตลอดนะครับ เพราะว่า ได้คุยกับทางปปชได้คุยกับทางปปทนะครับ แล้วก็มีเคสที่จะร่วมกันอีกหลายเคสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเคสนี้ทางท่านที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านพลตำรวจเอกอดิตเนี่ยท่านก็ทราบมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการไว้พอสมควรนะครับเดี๋ยวท่านคงจะคุยในเรื่องรายละเอียดให้ทราบนะครับ ก็ต้องฝากไว้นะครับ แล้วก็ต้องเตือนทางข้าราชการลูกจ้างของกรุงเทพมหานครทุกคนนะครับ ว่าขอให้เราเป็นข้าราชการลูกจ้างที่ดีนะครับ ก็อย่ามีพฤติการทุจริตอะไรอย่างนี้อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ใน เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับต้องขอเรียนว่ามันก็เป็น ผมคิดว่าเป็นอาจจะเป็นเคสใหญ่ในเรื่องของจำนวนเงินแต่ว่า ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้รับเป็นข้อมูลมา จากการร้องเรียนเนี่ยผมถือว่า เป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ของเขตต่างๆหรือสำนักต่างๆเนี่ยมีหน้าที่ในการให้บริการประชาชนในเรื่องของการออกใบอนุญาตนะครับในการประเมินภาษีหรือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังมีงานอื่นเนี่ยที่เข้าไปเกี่ยวพันกับพี่น้องประชาชนโดยตรง ดังนั้นแต่ถ้าเกิดใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับในลักษณะแบบนี้เป็นต้น หรือไม่งั้นผู้ที่มีหน้าที่ในเรื่องของการออกใบอนุญาต ใช้ ความล่าช้าใช้เวลาในการพิจารณาออกใบอนุญาตเนี่ยเป็นอาวุธนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยสิ่งเหล่านี้ได้รับร้องเรียนมาตลอด มันเป็นเรื่องที่ ผมมีความกังวลนะครับได้ขออนุญาตท่านผู้ว่าไปแล้วว่าอยากจะทำเวิร์กช็อปร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้ทางท่านเลขากปทบอกว่าทุกเรื่องเนี่ยสามารถที่จะทำร่วมกันได้ทั้ง4หน่วยที่ร่วมปฏิบัติในวันนี้ ดังนั้นเนี่ยผมก็นำเรียนว่า อยากให้ประชาชนนะครับแจ้งเบาะแส เข้าไปยังหน่วยงานที่ท่านคิดว่าท่านมีความไว้วางใจ ที่จะให้ข้อมูลอย่างเดียวกับที่ทางปปชได้รับข้อมูลในวันนี้เพื่อให้ดำเนินการกับ เจ้าหน้าที่ของกทมที่ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกต้องทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบแม้แต่ในเรื่องของการไม่อนุญาตนะครับเอาเวลามาเป็นตัว มาทำให้ประชาชนมีความรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับช่วยแจ้งเลยนะครับจัดการเลยทางกทมเนี่ยพร้อมที่จะประสานงานโดยตรงกับทุกหน่วยเพื่อที่จะดำเนินการในเรื่องนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เขา ปฏิบัติมานานนะครับเป็นวัฒนธรรมประจำตัวนะไม่ใช่ขององค์กรหรอกประจำตัวของเจ้าหน้าที่แต่ละคน ช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับอีกเรื่องนึงก็คือว่าผมแอบได้ยินมานะครับว่ามีข้อมูลในเรื่องของ การจดบันทึกอย่างไรก็ตามเนี่ยฝากไปทางท่านเลขากมธ.นะครับท่านผู้การบก.ว่า ช่วยสาวให้หน่อย นะครับไปขยายผลให้หน่อยว่าเรื่องนี้เนี่ยเงินลักษณะแบบนี้เนี่ยไปถึงไหน เนี่ยผมเชื่อว่าทางกบง.คงจะตามจัดการให้อยากให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันปลอดแล้วก็มันโล่งไปจากกทม.สักทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ต้องขอกราบขอโทษนะครับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องลักษณะแบบนี้ ช่วยแจ้งอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วก็ขอขอบคุณทั้ง4หน่วยเลยนะครับที่ช่วยดำเนินการแล้วก็ทำให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยทำให้เขตราชเทวีเนี่ย สะอาดขึ้นนะครับแล้วก็คงจะเป็นตัวอย่างนะทำให้หลายๆเขตหลายๆหน่วยที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ต้องคิดในเรื่องที่จะทำอะไรนะขอให้เลิกซะขอบคุณครับ
ปปช.เราทั้ง4หน่วยงานเป็นภาคี ในการแก้ไขปัญหาของประเทศที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือเรื่องของปัญหาการทุจริต จากนี้ไปทั้ง4หน่วยงานนี้นะครับจะเห็นว่าเราจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับขอให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่ ผู้ที่ ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหรือเลือกปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่เนี่ยขอให้แจ้งเข้ามานะครับทั้ง4หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางปปงทางปปททางบก.ปปและปปช.ภายใต้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติจะดำเนินการด้วยความรวดเร็วโปร่งใสและเป็นธรรมให้เป็นไปตามภายใต้นโยบายและยุทธศาสตร์ของชาติในการแก้ไข ปัญหาการทุจริตนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เชิญ ผู้สื่อข่าว ซักถามได้นะครับ ครับถ้าไม่มีก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับครั้งหนึ่งและผมต้องขอกราบขอบคุณทาง ผู้แทนทั้ง4หน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปปงบก.ปปกปปชและทาง ท่านผู้แทนปลัดกทมและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับที่ให้ความร่วมมือและให้ความกรุณาในการ
ไปก็ไป ห้องรองหลักกินกาแฟ
<laughs>
ของที่ว่าพี่เจี๊ยบด้วยนะ
ไม่เปียกมันก็เขียนชัดเจนอยู่แล้ว
ที่ว่าพี่เจี๊ยบ หน่วยงานนี้นะครับ
อันนี้เคสงาน
แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนที่ว่าจะต้องเอาไปดำเนินคดี
ก็นี่ไงภาษีแค่200,000ที่เหลือก็ไปอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ อันนี้สมุดของท่านนะ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้เก็บเดี๋ยวแป๊บเดียว อันนี้อาจจะต้องรบกวนทางปปง ว่า เข้ามาดูก็เดี๋ยวตัวนี้อ่ะ ในรถด้านหลังดูครบหมดแล้วใช่ไหม ทีนี้ให้ใครขับรถ